สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Idle Adventure นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางแสดงว่าเสียงของหมีน่าจะส่งผ่านไปทางทีมงานได้นะครับ ก็ทีมงานก็เลยอาจจะมีแจกโค้ดนะครับ แล้วก็สามารถตอนนี้เราสามารถสุ่มการ์ด จะบอกว่าหนอนเวนตะไลไม่ได้แล้วต้องบอกว่าคุณลาวานะหนอนลาวาผู้น่ารัก <laughs> ตอนนี้ทางทีมงานแจกลูกอมมาให้แล้วครับ แล้วเราสามารถเอาลูกอมมากดได้เห็นป่ะ อันนี้หมีไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเขาจะแจกโค้ดเนี่ยแจกลูกอมทุกวันหรือเปล่า แต่ว่าน่าจะหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเท่ากับว่าการันตีเพื่อนๆอย่างน้อยก็ได้การ์ดหนอนใบหนึ่งแล้วครับ เห็นไหมลาวาการ์ดต้องเรียกว่าหนอนเวนตะไลไม่ได้นะ ต้องเรียกว่าคุณลาวาการ์ด <laughs> ต้องเรียกว่าหนอนลาวาน่ารักนะครับผม นี่เรามาสุ่มฟรีกันเลยดีกว่านะครับอย่างนี้ค่อยเป็นกิจกรรมหน่อย กิจกรรมคือที่เราไม่ต้องมานั่งเติมเงินเสียทองอะไร <laughs> แต่กูมานั่งคิดๆดูแล้วกูต้องสุ่มอีก2ครั้ง นี่หมีต้องการันตีทุกรอบเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ชีวิต นี่เห็นไหมครับ ถ้าเกิดสมมุติเราเอาลูกอมมาสุ่มอย่างเงี้ย ลูกอมไม่พอ160ใช่ไหมเราสามารถเขาคิดเสร็จสับจากทองให้เราเลยนะ บวกอีก450คุณจะเอาไหมคะ ก็เดี๋ยวเอารอโค้ดแจกก่อนแล้วกันนะครับ ข้อนี้ก็เป็นมิตรนิหมายที่ดีครับ อย่างน้อยเขาก็เสียงเราฝั่งส่งไปถึงเขาบ้างแล้วนะ แต่เดี๋ยวไนโคจะเปิดแล้ว <laughs> นั่นแหละก็เป็นว่าเขาทำดีก็ชื่นชมนะครับ ก็อย่างน้อยก็อยากให้ทางทีมงานแบบคิดกิจกรรมที่แบบว่ามันไม่ต้องใช้ทองแล้วอะเพราะว่าผู้เล่นทุกวันนี้ ใช้แค่ทองมานั่งทำกิจกรรม โอ้โหเรือเหาะ รี EXP อย่างเงี้ย map อย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ไม่พออยู่แล้วอะดีแล้วครับ ก็แจกโค้ดที่เป็นลูกอมมาเยอะๆเลยก็ดีครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เอาใจช่วยแล้วกัน อะไรที่ทีมงานทำดีหมีก็ชื่นชมนะครับ ขอให้คนเล่นเกมแล้วเรา Idle Adventure อย่างมีความสุขนะครับแล้วเจอกันนะครับ